สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ทุกท่านครับผมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับและ เอฟ ซี ทุกจังหวัดนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับผมพลนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับ ช่วงนี้ภาคเหนือฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับเชียงใหม่ก็ตกทุกวันเลย ก็ เอฟ ซี หลายท่านก็เม้นมานะครับว่าพื้นที่ ที่อยู่ด้วยกันก็ตกนะครับผม ตกก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมก็พยายามจะหาคลิป เสริมให้อาจารย์หลายๆท่านได้ดูนะครับ เป็นเซียนใหม่เซียนเก่าครับผมก็บอกบอกกันไปนะครับกัน เอ่อวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับแต่ผมจะมาทำ คลิปเกี่ยวกับการแซมเพนียดนกเขาใหญ่นะครับเนี่ยครับอันนี้ใบไม้ ผมแซมเมื่อตั้งแต่วันวันอาทิตย์ละ วันนี้ก็วันพุธแล้วนะก็ยังเขียวเหมือนเดิม ครับผม ก็อีกลูกหนึ่งนะที่ผมทำไว้ตอนนี้นะครับ เอ่อเป็นเข็นกดลานคอนใน ตอนนี้กำลังทำนะครับทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับเพราะว่า ผมเอาไปลองแล้วคันคันฟาดนี่หัก <laughs> คันฟาดหัก <laughs> เลยต้องมาเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนคันฟาดที่แข็งแรงกว่าเดิมเพราะว่า มันมันตีแรงครับจังหวะที่เราเราคล้องคล้องตัวนี้นะครับมาหาตัวนี้นะครับ คือว่ามันมันแรงนะมันฟาดปุ๊บเลยนะครับแล้วไอ้ตรงข้างที่อยู่ตรงเนี้ย ที่เราใส่เหล็กเข้าไปนะครับเนาะมันหักครับเกิดเกิดหักเราโน้เดียวปุ๊บมันหักไปเลย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใหม่ครับเดี๋ยวเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะมาเทสให้อาจารย์ทุกท่านได้เห็นนะครับอันนี้ก็ทรง เป็นเพนียดทรงง่ายๆที่ผมทำไว้นะครับนี่ครับงานไม่ค่อยสวยนะครับ เน้นใช้งานครับใช้งานจริง ครับผมเราผมไม่ได้เน้นเน้นสวยอะไรมากมาย นะครับ ก็พอพอดูได้นะอาจารย์ท่าน ก็สามารถฝึกทำได้นะเพนียดอย่างนี้นะ อุปกรณ์แล้วก็มีไม่เยอะเอาหาตามบ้านเรา อันนี้ก็เป็นเหล็กก้านร่มก้านร่มที่เป็นร่มสีขาวร่มเป็นสีนะครับร่มสีอ่ะอันนี้ไหวเทียมไหวเทียมแล้วก็หาซื้อได้ราคาไม่แพงเราหาซื้อได้เลย อันนี้ก็ เขาขายเป็นเม็ดเม็ดละ ยี่สิบห้าบาทผมสั่งใน Shopee มานะไม่ยี่สิบห้าแต่บางร้านก็ขายวันสี่สิบห้าสิบนะขายเป็นเม็ดนะ บางร้านขายเป็นม้วนครับม้วนร้อยกว่าเนี่ยครับ นะครับอกนี่เป็นไม้ เป็นไม้ประดู่ประดู่แดงนะครับนะครับที่ผมใช้อยู่ประดู่แดงอันนี้เป็นเศษไม้ที่ผมเก็บมาได้นะครับ โอเคครับอาจารย์ท่านเรามาเข้าเรื่องแล้วครับผม ก็ คลิปนี้ผมก็มีอะไรนะอาจารย์ทุกท่านหลายท่านก็ถามมาว่า เออเราแซมเพนียด แซมเพนียดแล้วมันเกิดนกป่ามาร่วมแต่ว่านกป่ามันตีแต่ข้างหลัง มันมันคือว่านกป่าไม่ยอม ไม่ยอมมา หาหาหาเพนียดไม่ยอมมาหาข้างหน้าหน้าเพนียดคือเราต้องแซมแบบไหนครับเนาะคือเดี๋ยวผมขยับกล้องหน่อยนะครับ มันอยู่ใกล้เกิน อึ๊บอ่านี่ครับ คือเราต้องแซมปิดนะ ผมบอกเลย เราต้องแซมปิดเดี๋ยวผมจะแซมให้ดูอันนี้ผมแซมเปิดเปิดหน้าเขาเรียกแซมเปิดหน้าสี่นิ้วดูครับนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าสี่นิ้วครับอ่าสี่นิ้วแซมเปิดหน้า แต่ผมจะแซม ไม่เยอะมากอะไร แซมข้างละสี่เขาเรียกกันนะครับ ข้างละสี่ผมแซมนะ มันมีแซม เปิดหน้าเปิดข้าง เปิดหลัง มันจะไม่เหมือนกันนะ การแซมนะครับผม ก็การแซมอ่ะแต่ละโทนอ่ะจะแซมเพนียดจะไม่เหมือนกันสไตล์ใครสไตล์มันนะแต่เราสามารถ ประยุกต์ใช้ได้ประยุกต์ เอ่อที่อยู่ที่เราแซม นี่ครับ อันนี้ผมก็คือว่าผมไปใส่กล้องกล้องหลังที่อาจารย์ทุกท่านได้เห็นบ่อยๆนะครับนี่แหละครับ ก็นี่ครับมันไม่ยาก เด็กรู ครับผม โอเคครับนี่อันนี้เขาเรียกว่าแซม แซมเปิดหน้านะครับ ต่อไปนะครับคือ ผมจะเปิดเปิดข้างเปิดข้างนี้แซมเปิดข้างละ อันนี้ผมจะมาไม้ออกนะครับเออแซมเปิดข้างผมจะใช้ไม่เยอะใช้ข้างละสามอย่างเงี้ย แล้วครับผมจะขยับให้ดู นะครับอันนี้คือว่าแซมเปิดข้างแต่เราจะบังหน้า เราจะใส่มามันจะยากหน่อยผมทำคนเดียวนะ มาเอาแบบง่ายๆจับมือทำเลย สับเซียมใหม่นะที่แซมแซมไม่เนี่ยแล้วนกป่าไม่ค่อยอยากโดดเหยียบนะครับนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าแซมเปิด แซมปิดหน้านะครับ นี่ครับอันนี้ครับมันจะอยู่อย่างนี้ นะครับ เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าแซมปิดหน้าเปิดข้างอันนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าเปิดข้างแซมข้างข้างละสอง ครับผม อันนี้สำหรับนกหมายที่ว่าไม่เหนียวเราเล่นสนุกสนุกอย่างเงี้ยเรา ต่อสนุกคืออยากได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับให้เราแซมอย่างนี้ นะครับเราฝึกนกใหม่อย่างเงี้ยครับ เราให้แซมเปิดหน้าให้เปิดเปิดข้างนะครับเปิดข้างพูดผิดครับให้เปิดข้างอย่างนี้ ต่อไปนะครับเราจะแซมแซมปิดหลัง สำหรับเป็นนกเหนียวนะครับ เป็นพวกนกเหนียวนกต่อยากต่อไม่เข้าต่อ กินเหนียวบอกเลยที่ว่านกแบบไม่ไม่เข้า ให้เราแซม อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิด ปิดหน้าปิด เปิดหน้าครับ นะครับมันจะเปิดหน้าอยู่ประมาณสองนิ้ว แค่สองนิ้วนะเดี๋ยวผมจะเอาข้างนี้มาให้ดู อันนี้ผมจับมือทำนะ เอาไปง่ายๆเลยนี่ นะผมจะข้างเดียวดีกว่ามันจะเห็นชัดดีกว่าครับ นี่ นี่ให้เราปิดตรงนี้ ข้างเนี่ยให้มันทึบไปเลยนะครับ ทึบเลย แล้วก็ข้างหลัง ส่วนหลังนี้ให้เราปิดสนิทไปเลยนะครับไม่ต้องให้นกป่าเห็นจนนกต่อนะครับ ครับผมปิดตรงสนิทเลยนะ จะเอาได้ผมบอกเลยเพราะว่านกป่าส่วนมากที่นกเหนียวอ่ะมันจะเข้าข้างหลังนะมันจะไม่เข้าข้างหน้านะครับหลังเกตเถอะผมสังเกตหลายรอบนะครับมันจะเข้าข้างหลังนกต่อจะมาตีหลังนกต่อ เพราะว่านกอ่ะ เพราะว่านกนะครับ มันเคยพะเนียดละมันรู้พะเนียดเอาพะเนียดไหนไปใส่กับไม้ติด นะครับเพราะว่าผม ผมลองดูหลายหลายรอบแล้ว นกป่าจะมาตีนี่ เข้านี่เหยียบหัวนี้ อ่าจะเหยียบช่วงนี้บ้างเหยียบ เอ่อหน้าขิงบ้างอย่างนี้บ้างอย่างนี้บ้างนะครับเพราะว่านกป่ามันรู้รู้พะเนียดให้เราปิด ปิดตรงนี้ให้สนิทเลยนะครับปิดให้มืดไปเลยเป็นสีดำให้เปิดทั้งหน้า ประมาณสองนิ้วถึงสามนิ้วนะเปิดหน้าให้นกป่ามาเห็นนกต่อนิดเดียวนะครับ มันจังหวะนกป่านะครับ จังหวะนกป่า นกป่ามันจะเห็นนกต่ออยู่งี้ใช่ไหมครับถ้าเราปิดตรงนี้ปิดนี่สนิทไปเลยข้างก็ปิดสนิทเหมือนกันให้ดำพึบไปเลย ไม่ต้องกลัวนกต่อร้อนครับเพราะว่านกต่อนี่ ยิ่งยิ่งแซมหนายิ่งดีเพราะว่า save นกต่อได้ได้มากที่สุดนะครับผมบอกเลย นะครับแล้วนกป่าจะเห็น เห็นช่วงนี้ปุ๊บมันจะโดดเหยียบอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้เลย สังเกตนะครับ นกป่ามันจะโดดตรงนี้ก่อนเลยนกป่าที่มันรู้พะเนียดนะมันจะโดดเข้านะมันไม่โดดนี่นะมันจะโดดนี้ช่วงนี้ ช่วงสนนี่นะครับแล้วก็ เอานกป่าคูคูคูปั๊บมันกระโดดไล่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 นกป่าเดินเดินนกลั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 กก็เหยียบ เหยียบเข้านี่เลยผมบอกเลย นะครับเคล็ดลับมันเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเราเราแซมพะเนียดแซมอะไรนะครับ ครับผม ก็ มันก็มีหลายๆอย่างที่การแซมพะเนียดแต่ละคนจะไม่เหมือนกันผมบอกเลยนะแต่แซมไงได้ตัวที่ผมบอกเลยให้แซมปิดข้างหลังให้สนิท ให้มัน ไปอย่างนี้เลย ไปอย่างนี้เลยผมบอกเลย ยิ่งยิ่งเราแซม แซมหนายิ่งดีนกป่าจะไม่ค่อยระแวงเราเราข้างหน้านี่ให้แซม ให้เป็นเสมอไปข้างเดียวกัน นะนะครับ นะครับให้เราเป็นหน้าเดียวกัน ให้มันเลย ใบไม้เนี่ยครับให้มันเลย ปลาย ปลายเอ่อปลายพะเนียดหน้าพะเนียดนะครับปลายปลายไม้เนี่ยให้มันเลยออกไป ครับผมให้มันเลยออกไปออกไปอย่างนี้ก็ได้ออกเป็นนิ้วหนึ่งนิ้วก็ได้ครับเนี่ยออกไปประมาณนี้ให้แซมออกไปนกป่าจะโดดดีจะเหยียบดีอันนี้สำหรับคนเล่นสายป่านะครับผมแนะนำนะคนเล่นสายป่าเขาจะรู้กันนะครับเพราะว่าเขาเขาจะแซมหนากันอยู่แล้วเพราะว่าเขาเล่นสายป่านะครับหนึ่งนะครับเนาะพะเนียดเราต้อง ห้ามห่าง ซี่นี่ต้องชิดนะครับห้ามประมาณประมาณหนึ่งนิ้วชี้เนี่ย หรือนิ้วก้อยก็ได้ยิ่งดีเพราะว่ามันจะ save นกเหยี่ยวนกกระปูดได้ สบายแล้วก็แซมถ้าเราแซมปิดหนาเงี้ย ถ้าเราแซมปิดหนานะครับ มันก็ save นกต่อเราได้เยอะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์สูงที่ว่า นกเหยี่ยวหรือนกกระปูดจะมาตีตรงข้างมันจะปบ นี่นะครับมันเอาปีกตีปั๊บปั๊บปั๊บหัวนกต่อเรามันจะออกงี้เลยนะออกข้างปั๊บมันไม่ได้กินตัวนะมันกินหัวครับมันกระชากหัวนะครับจังหวะนกต่อเราเผลอ จังหวะนกต่อเราเผลอครับเนาะ มันดึงพึดนี่ไปเลยนะ แล้วมันก็ไปเลยนะครับนี่ครับเนี่ยอาจารย์หลายท่านอ่ะที่เสียนกอ่ะเพราะว่าเป็นอย่างนี้นะกันนะครับผมบอกเลยที่การแซมเนี่ยแซมเพนียดอ่ะสำคัญมากที่สุดเลยนะ save นกต่อได้มากด้วยนะครับลาเราแซมหนาเราจะไปแซมนั่งเราจะไปแซมบางเหมือนอาจารย์หลายท่านนะผมเห็นแซมบางผมมีปัญหาเยอะมากเลยเราแซมเนี่ยเรา โดน เหยี่ยวบ้างโดนกระปูดบ้างอย่างเงี้ยครับ ให้เราแซมหนาไว้เลย save นกต่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอกแล้วแนะนำนะครับนะ แนะนำเลยนะครับ นะครับแล้วลุงนี่ผมก็ ทำไว้ใช้ตั้งนานนะครับก็คลิปนี้ผมก็มีมีอะไรเยอะนะผมก็ อยากต่อนกด้วย <laughs> อยากต่อนกด้วยต่อไม่ค่อยหมาในช่วงนี้ครับไม่ค่อยมีแบบ คลิปดู หลายๆอย่างให้ดูผมไม่ค่อยมี ผม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปให้ดูนะครับ ก็แต่แต่พยายาม พยายามมีคลิปให้ดูนะครับ นะครับเหมือนที่บอกผมบอกเลยให้แซมเปิดหน้านะ เปิดหน้าสองนิ้วสามนิ้วปิดข้างสนิทสนิท อย่างนี้เลยปิดให้ ดำอย่างนี้เลยครับไม่เป็นไร มัน save นกต่อแล้วครับแต่ผมแนะนำใบไม้นะ อาจารย์ท่านหาซื้อใบแก้วได้นะครับใบแก้วใบแก้วใหญ่นะราคาไม่แพงบางบางพื้นที่ขายต้นสามสิบสี่สิบห้าสิบบางพื้นที่ขายร้อยอย่างเงี้ยครับเนี่ยใบแก้วจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย จึงจะไม่เหี่ยวเหมือนใบอื่นนะพวกใบมะขามใบอะไร มันจะเหี่ยวนะ ใบมะขามใบอะไรนี่มันจะเหี่ยว แล้วก็ใบอะไรนะแบบอย่างผมจำไม่ได้สมมติผมใช้แต่ใบแก้วผมซื้อต้นแก้วมาปลูกเอาในบ้านนะครับ นะครับคลิป ฝากติดตามเพนียดใหม่ผมด้วยนะครับอาจารย์ท่านก็รอลุ้นนะครับรอฝนตกหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ลองแน่นอนเพนียดลูกนี้นะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับเพนียดลูกใหม่ แต่จะโชว์ผลงานอาจารย์ได้เห็นครับหน้าผมว่าจะติดกล้องนี่ครับ กล้องหน้า ติดกล้องสูงประมาณนี้แหละครับ จะให้เห็น ส่วนนกป่าเหยียบนะครับเพราะว่าอันนี้สปริงออนนะครับเนี่ย โอเคครับอาจารย์ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามซับไพรผมนะครับสวัสดีครับผม